ก็ช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาก็ ก็ประมาณหนึ่งอยู่เหมือนกันค่ะค่ะ ก็ก็ดีใจที่เอ่อลูกค้าทุกคนกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็ สนุกดีค่ะเพราะว่า เรียกว่าเตรียมชุดกันแทบจะไม่ทันเลยอะ
บรรยากาศเดิมๆกลับมาอะไรอย่างงี้
จริงๆมันรู้สึกสนุกมากนะคะเพราะว่า สมัยก่อนเราเคยวิ่งวันละแบบ สามสี่ งานห้างานใช่เปล่าคะแล้วพอเราได้มีบรรยากาศของการวิ่งงานกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะค่ะมันก็รู้สึกว่ามันสนุกมากค่ะสนุกขึ้นเวทีแล้วก็สนุกนับตังค์ด้วยค่ะ
เออแสดงว่ารับทรัพย์แบบว่าตั้งแต่ต้นปีเลยท้ายปีด้วยอะไรอย่างงี้
<laughs> ใช่ค่ะก็ก็เปิดเปิดเทศกาลตรุษจีนมาก็วิ่งสนุกเลยอะค่ะก็ประมาณ แปดเก้างาน
โอ้โฮเพียบเลย แบบ
ก็คือว่าด้วยความที่ว่าเราเราเป็นคนเต็มที่กับการทำงานทุกครั้งอะนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมแล้วยิ่งเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนด้วย มันก็ต้องยิ่งทำให้มันเต็มที่ มากขึ้นไปอีก step หนึ่งเพราะว่าอะไรเพราะว่าตรุษจีนน่ะค่ะเราอยู่ในวงการมาก็ประมาณสัก สองสาม ปีอะเนาะ <laughs> ก็ทำทำงานตรุษจีนมาค่ะบางปีก็มีประมาณยี่สิบงานน่ะค่ะในในในอดีตนะคะ เราก็จะมีการตัดชุดตรุษจีนมาแล้วตั้งแต่เข้าวงการจนถึงบัดเนี้ยมัน มันแทบจะทุกรูปแบบมาแล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามที่จะหาชุดให้มันแปลกใหม่แล้วก็เวลาทำชุดมันจะไม่ใช่แค่ชุดอย่างเดียวเราต้องดูด้วยว่ากาลเทศะของงานแต่ละงานจะมีผู้ใหญ่ท่านไหนมาบ้างแล้วก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรคะธีมเป็นยังไงแต่ละธีมแต่ละที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พักผ่อนก็ค่อนข้างน้อยลงทำให้แบบว่าเออเราทานน้อยพักผ่อนน้อยหรืออะไรอย่างงี้ทำให้แบบผอมลงหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะ
น้ำน้ำหนักลดไปสี่กิโลค่ะ
อันนี้ตั้งใจหรือมันลงไปเองคะพี่ได
มันลงเองค่ะแต่ว่างานสุดท้ายที่ปิดเทศกาลเลยอะค่ะก็คืองานตรุษจีนที่เยาวราชนะคะพอลงจากเวทีปุ๊บก็ไปหาส้มตำแล้วก็
เออแซ่บๆเลยนะ
คอหมูย่างเนื้อย่างกินทันทีเลยแบบยังไม่ทันถอดชุดเลยนะใส่ชุดนั้นเข้าไปกินเลยเพราะมีความรู้สึกว่า เอาล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยลดไปสี่ตอนนี้ขึ้นมาสามก็อีกแป๊บนึงก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้วค่ะสองอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะแทบจะไม่ได้คุยกันเลยค่ะเพราะว่าพอเขาคุยกับเราอ่ะสมองเราก็จะคิดแล้วว่าชุดแบบไหนเครื่องหัวแบบไหนเดี๋ยวมันจะไม่แมทช์กันอย่างเงี้ยก็จะหันไปแล้วก็ฮะ
คือที่ลง
อาอะไรนะเออ
อะไรนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เพิ่งจะเจอกันเมื่อวานเนี้ยค่ะแล้วก็เป็นแบบสบายดีไหมอ่ะ
เออ
ไม่ได้คุยกันเลยเนาะเธอหายไปไหนมาก็เลยโดนดุกลับว่าเธอนั่นแหละหายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เวลาเรางานยุ่งๆเขาเข้าใจไหมคะหรือว่ามีงอแง
น่าจะต้องเข้าใจนะคะเพราะว่าเราทำงานก็เพื่อเก็บเงินสร้างอนาคต
อ่
อ
เนาะ
า
าแต่
ปีนี้ไหมคะ
เดี๋ยวบอก
แสดงว่าจะเร็วๆนี้
ก็น่าจะนะ
เออ
ขอขอคุยกับตัวเองแป๊บนึง